ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วกูไม่มีอารมณ์เดิน
ไม่ต้องเดินแล้วก็เดินมาทำไม
กูไม่เดิน
มีค่าเท่ากันไม่เคยขออยู่แล้ว
เออ ก็ไม่อยากเดินอยู่แล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเอามึงเดินมากูเอาสคริปต์ธนูมาดีกว่าไอ้เหี้ย
ดึงบน
เออไอ้เหี้ยป่าเราเนี่ยไม่เคยเดินเหี้ยเลยเนาะ
ไม่ป่ามึงนี่เนี่ย
มึงนั่นแหละไอ้สัตว์ ควยยืนเฉยๆยอนนี่ไม่ต้องทำส้นตีนเลยเลย ต้องฟิลเตอร์ซันยังไม่โดนเลย
ขู่
ไปบนไป
อะไร ได้เลยดิอ๋อได้
สลับสลับ ไม่ใช่ไม่ใช่ย้อนอะ
ได้ได้แล้ว
ไอ้มิดมันลงแล้ว
ตายไปเบสควายปล่อยแม่งสัตว์
ไปมา
เฮีย
ได้ป้อมมาทำไมอ่ะ
ถือว่าป้อม โอ้โหเฮียกูลวก
โอ้โห
ไอ้เฮียทีเดียว
เอาดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิเจ็บไปดิ กูขอโทษเบสกู
ตุ้ยเดี๋ยวกูเอาป้อมกลางให้นะ
มึง
คิดซะว่าทำบุญ
คิดว่าทำบุญพ่อของคีปกูอย่างแพงไอ้เหี้ยมึงหัวหมอไอ้ออมไอ้ควายไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้
ไอ้
ตุ้ย
เบสกู
เฮียติด
มันฆ่ากู
ขอโทษ
ตุ้ย
อะไร
ตุ้ยมันจะฆ่ากูโอ้ยโอ้ยนี่กูไม่มีมานะ
ตายซะไอ้เหี้ย
ตายเว้ย มิดลำแล้วจบแล้ว
ตันให้สาม
เออ
ท่องโดนตัวเดียว
โอ้ตันสามโอ้
ตันไปหนึ่ง